ในการใช้จรวด เอ็ม ไนน์ นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการประเมินจรวดสำหรับการปฏิบัติภารกิจจริงครับ
ครับสำหรับการฝึกยิงอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศนะครับในปีนี้ครับของปี หกห้า นะครับก็จะเป็นการฝึกประกอบกำลังนะครับเราก็จะมีในส่วนของฝูงบินนะครับที่เข้าร่วมการฝึกก็จะมีฝูง สองสามหนึ่ง นะครับซึ่งสำหรับปีนี้ฝูง สองสามหนึ่ง ก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็น dropper dropper ในที่นี้ก็คือการเป็นบอทิ้งพลุส่องสว่างนะครับเนื่องจากว่าอาวุธนำวิถีชนิด เอ็ม ไนน์ นะครับเป็นอาวุธนำวิถีด้วยความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง simulate ในส่วนของเป้าหมาย ซึ่งจะเป็นความร้อนนะครับเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของ shooter นะครับ shooter สำหรับการ select ในปีนี้นะครับเราจะเลือกฝูงบินที่ทำภารกิจการบินขับไล่สกัดกั้นนะครับซึ่งจะเป็นฝูง หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ฝูง สี่ศูนย์สาม นะครับก็จะทำหน้าที่เป็น ball shooter ในการยิงเป้าอากาศในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยในการประกอบกำลังในแต่ละ element นะครับก็จะประกอบไปด้วยหนึ่ง shooter นะครับแล้วก็หนึ่ง chaser หรือว่า observer นะครับซึ่งจะเป็นฝูงบินเดียวกันแล้วก็หนึ่ง dropper นะครับก็จะประกอบกันเป็นสามอากาศยานที่จะทำการฝึกในปีนี้ครับ ครับในส่วนของพลุส่องสว่างที่เป็นรูทูนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ flare ส่องสว่างนะครับซึ่งจะมีความร้อนนะครับเนื่องจากว่า เอ็ม ไนน์ Mike เนี่ยจะ homing เข้าหาเป้าหมายซึ่งเป็น heat source นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ generate ในส่วนของ heat source ซึ่งเป็นความร้อนเนี่ยให้ใกล้เคียงกับในส่วนของ tailpipe ให้มากที่สุดนะครับเราก็ได้เลือกเป็นพลุส่องสว่างชนิดรูทูนะครับของ Sunput นะครับที่อาจจะเอามาติดตั้งกับอากาศยานบอ Alpha Jet ของฝูง สองสามหนึ่งนะครับ สำหรับพื้นที่การฝึกนะครับในส่วนของกองทัพอากาศนะครับก็จะมีพื้นที่สำหรับการฝึกการใช้อาวุธอากาศสู่อากาศนะครับซึ่งเราจะมีทั้งการยิงจรวดแล้วก็การยิงปืนกลอากาศนะครับก็จะใช้พื้นที่ที่เรียกกันว่า Romeo One Three นะครับก็จะเป็น Restrict Area ซึ่งจะอยู่ทางตอนใต้ของสนามบินอุตภเปาใช้สำหรับทำการฝึกครับการประกอบกำลังของเรานะครับใน element การฝึกนะครับก็เป็นการใช้ทรัพยากรของกองทัพอากาศนะครับที่มีนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็จะใช้ในส่วนของฝูงบินที่เป็นฝูงบิน fighter แล้วก็ฝูงบินโจมตีนะครับเอามาประกอบกำลังกันเนื่องจากว่าฝูงบินดังกล่าวนะมีขีดความสามารถหรือมี capability ใกล้เคียงกันในการที่จะบินร่วมกันแล้วก็ทำภารกิจในลักษณะใกล้เคียงกันและอีกอย่างหนึ่งฝูงสองสามหนึ่งก็สามารถที่จะยิงจรวดอากาศสู่อากาศซึ่งเป็นจรวดชนิดนำความร้อนได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นการประกอบกำลังเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ได้ Training Value มากที่สุดให้กับกองทัพอากาศครับ
เอ็ม ไนน์ ไมตัวนี้ก็จะเป็นจรวด Air to Air Missile หรือว่าอากาศสู่อากาศนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า ดับเบิลยู วี อาร์ Within Visual Range เราก็จะใช้ในลักษณะที่เป็น close engage หรือว่าเป็นระยะระยะประชิดระยะ dogfight ที่เราต้องใช้แล้วก็นักบินเราก็จะฝึกใช้ตัวนี้ครับแล้ววันนี้เราก็จะได้ไปยิง จริงสำหรับการฝึกในครั้งนี้นะครับ การทำงานของเขาก็เขาก็จะ นำความร้อนนะครับเข้าไปหานะครับแล้วก็เป็นลักษณะ ไอ อาร์ Imaging นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะใช้วันนี้เป้าหมายของเราคือ ลู ทู ซึ่งเป็น ปล่อยความร้อนออกมาแล้วจรวดตัวนี้นะครับก็จะไปฮิตกับเป้าหมายที่จะเกิดขึ้น นะครับเป็นการฝึกของนักบินครับสำหรับสำหรับ เอ็ม ไนน์ ไม้ จรวดชนิดนี้นะครับก็จะใช้จากที่ด้านหลังแต่ก็จะมีลักษณะเป็น all aspect อีกชนิดหนึ่งก็คือ ไอ ริส ที ซึ่งซึ่งเรามีอยู่นะครับก็จะใช้ร่วมกับหมวก J-Helmet Mount Sight ของ เอส หก เอ็ม ยู
ค่ะวันนี้เราก็จะได้ใช้หมวกตัว
ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าใช้จรวดชนิดนี้ เอ็ม ไนน์ ไม้ในการยิงได้เหมือนกันนะครับ
ครับสำหรับภารกิจของฝูงที่มาฝึกในวันนี้นะครับ ก็จะทำการฝึกในส่วนของการ drop ลู ทู ครับ ซึ่งเป็นการ drop พลุส่องสว่างครับ เพื่อเป็นเป้าทางอากาศครับสำหรับ เอ็ม ไนน์ ไมค์ครับวันนี้ฝูงได้มีเอามาทั้งหมด สาม เครื่องครับ ใช้ปฏิบัติภารกิจ สอง เครื่องครับ และอีกหนึ่งลำเป็นลำสำรองครับ ประมาณ สองหมื่น ฟีตครับ
คำว่า shooter เนี่ยคือผู้ยิง ครับก็คือ ลำที่แบกจรวด เอ็ม ไนน์ ไมค์ขึ้นไป นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำการยิงนะครับ เอ็ม ไนน์ ไมค์มีขีดความสามารถในการตามความร้อนก็คือตามพลุส่องสว่างนั้นๆเขาก็เลยเรียกว่า shooter อีกลำหนึ่งเขาจะเรียกว่า chaser ครับ chaser เนี่ยก็คือเผื่อในกรณีฉุกเฉินนะครับว่าเครื่อง shooter เนี่ยมีปัญหามีข้อขัดข้อง เครื่อง chaser ก็เหมือนกับเป็นบอพี่เลี้ยง อย่างเช่นกลับมากางเกียร์ไม่ได้ นักบินไม่มีทางเห็นว่าเรากางฐานได้เรียบร้อยแล้วหรือเปล่า ก็จะมีบอพี่เลี้ยงอย่างนี้เป็นต้นครับ รวมถึงตอนที่ยิง ช่วยกันมอนิเตอร์ในส่วนของพารามิเตอร์การใช้อาวุธต่างๆ ได้ด้วย อีกหนึ่งความสำคัญของ chaser นะครับหลังจากที่เราใช้อาวุธเราไปฝึก เราก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า Battle Damage Check แต่ละคนก็จะตรวจสอบความเสียหาย ของแต่ละลำให้กันและกัน สลับกันว่าเอ้ยเราไปฝึกมาเรียบร้อยโอเค ทุกอย่างเครื่องยังดูสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดว่าเราไปฝึกมา เอ็ม ไนน์ จุดตัวผิดพลาดทำให้เฮ้ยมีรอยเขม่ามีคราบดำหรือว่ามี damage ที่เกิดขึ้นกับเครื่องก็จะแจ้งกับเครื่องที่ถูกตรวจสอบทราบ ก็จะได้ทำตาม procedure ของนักบินต่อไปครับว่าเขาก็จะมี procedure สำหรับ aircraft damage จะต้องทำยังไงกลับมาลงสนามแบบไหนอะไรเป็นต้นครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเรียกว่า Joint Helmet Mount Curing System นะครับก็เป็น หมวกบินธรรมดาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับหมวกกันน็อกซึ่งก็จะมี visor ก็คือ visor ตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว Helmet Mount Sight Curing System เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการฉายภาพเข้ามาที่ดวงตาของเรานะครับก็จะเห็นภาพปรากฏบน visor นะครับถ้าเป็นหมวกธรรมดาก็จะมองผ่าน HUD เราก็จะเห็นข้อมูลนั้นๆอยู่ข้างหน้าเราเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องมีท่าทางใดๆก็ตามเราก็จะเห็นภาพตรงหน้าเท่านั้นแต่ Helmet Mount Curing System เนี่ยก็จะ นำภาพบน HUD ที่จำเป็นต่อการใช้อาวุธ ต่างๆ พารามิเตอร์ต่างๆ เข้ามาอยู่บนหน้าจอ visor ของเรานะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราปิดลงมา เราก็จะมองเห็นข้อมูลอยู่ที่บริเวณนี้ทำให้เราเห็นพารามิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความสูง พารามิเตอร์ที่พร้อมสำหรับการใช้อาวุธต่างๆ อยู่บนหน้าเราตลอดเวลา เราไม่จำเป็นที่จะต้องหันมามอง นะครับ รวมถึง High off bore sight capability เช่นเดียวกันนะครับ มีข้าศึกอยู่ทางด้านขวาของเรา ด้านซ้ายของเรานะครับ เราแค่หันไปมอง นะครับ เราก็จะสามารถทราบได้กดใช้อาวุธได้ กับอาวุธที่เหมาะสมใช่ครับทำไมเราถึงต้องมาที่นี่ สืบเนื่องมาจากฝูง สี่สาม นี่มีภารกิจในการบินรบในอากาศ การโจมตีทางอากาศ รวมถึงมีภารกิจในการเป็นภารกิจ alert ซึ่ง ห้า นาทีวิ่งขึ้นไป เราจะต้องไปใช้อาวุธพวกนี้การฝึกซ้อมหรือการ training ของนักบินทำให้เรารู้ว่าโอเคที่ระยะเท่านี้ aspect เท่านี้มุมอย่างนี้เราสามารถยิงได้แล้วมันจะสามารถใช้ได้ เป็นพารามิเตอร์ในการใช้อาวุธได้ครับ เพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจว่าอาวุธที่เรามีกับขีดความสามารถของเครื่องบินที่เรามีอุปกรณ์อย่างเช่น Joint Helmet Small Sight ที่เรามีเนี่ย มัน พร้อมที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็มันสามารถใช้การได้ เมื่อใดก็ตามที่ประเทศนี้ต้องการครับผลการฝึกวันนี้เป็นเป็นไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็ทำให้ทั้งตัวเราทั้งกรมสรรพาวุธ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนในประเทศไทยก็สามารถมั่นใจได้ดีขึ้นว่าเรามีบอที่มีความสามารถ รวมถึงขีดความสามารถในการใช้อาวุธของเราสามารถผ่านไปได้ด้วยดี มีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
Landing one visual flare ครับ In hot heading one eight zero Clear to fire clear to fire Clear to fire landing one Off two.
Check light. One flight heading two one zero. Copy. Hit hit โอเค Copy ครับ hit display to left fifty.
สำหรับการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติภารกิจทาง Air to Air หรืออากาศสู่อากาศนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในปลายปีนะครับของกองทัพอากาศเราก็จะมีการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีก็คือ การใช้อาวุธ Air to Ground นะครับซึ่งกองทัพอากาศเราเนี่ย จะมีการดำรงขีดความสามารถอย่างนี้ทุกปี เพื่อให้ประชาชนและพี่น้องทุกคนมั่นใจว่ากองทัพอากาศเราเมื่อปฏิบัติภารกิจแล้วเนี่ยสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มที่ complete ในภารกิจที่ได้รับครับ